ดอกไม้นี่จ้า
ดูนะคะ
พี่เดือนเขาทำอะไรกันน่ะ
งามเหลือเกินนะ
สีม่วงด้วย
อ่ะ ไป เดินไปเลย เดินไปเลย เดี๋ยวแอบถ่ายให้ พี่ตั้มขี้เล่นมากอะ
ไม่ใช่ว่าแบบดราม่าอีกนะ ดอกไม้
นี่ไง ให้พี่เดือนทั้งสวนเลยวันวาเลนไทน์ใช่ไหมคะ
ใช่
เออ วันวาเลนไทน์เขาไม่ให้ดอกไม้ตัวเอง
โอ้ ไม่ต้อง ยังไม่ต้องเด็ดมันนะจ๊ะ เดี๋ยวเสียค่าปรับอีก 500 แพงกว่าดอกไม้อีกจ้ะ
ปีกจะรู้เลย ดูลุงพล ไป
ไปเลยค่ะ
ฝากช่องผู้ใหญ่นิ่มด้วยนะคะ
สวัสดีครับ ฝากช่องตามติดเต็นท์ด้วยนะครับ
ค่ะ เต็นท์ตามติดตั้มอีกทีใช่ไหม
ตามติดเลย ไม่ให้ห่าง
นี่ช่องอะไรนะคะ นี่ช่องอะไรนะคะ
ตามติดเต็นท์ครับ
ตามติดเต็นท์ แม่กดแล้วนัด ต้องฝากช่องจันหอม Channel ด้วยค่ะ
โอเคค่ะ
จันหอม Channel นะคะ มาจากเชียงรายจ้า
มาจากเชียงราย
แต่มาติดตามชีวิตลุงพลแล้วค่ะ
<laughs> แล้วมาพักตรงไหนครับ
พักบ้านลุงเลยจ้ะ
อ๋อ
พักสวนยางนะจ้ะ
พี่พี่ตั้มลูกพี่นี่สายเปย์มากเลยนะ
ของคุณพอลลี่อะ
เหรอ
ไอเซนอะซื้อของเล่นให้น้องหมดเลยจ้ะ
น่ารักเนาะ
จริง จนเป้ต้องเอาเงินไปจ่ายให้คืนอะ บอกเซนไม่ต้องซื้อให้น้องนะลูก ลุงคะ ทักทายหน่อยค่ะ
ครับ
ช่องอะไรนะคะ
สวัสดีครับ ช่อง
ช่องตามติดเต็นท์
ตามติดเต็นท์นะครับ
แต่ว่าเต็นท์ตามติดตั้มอีกทีนึงค่ะ
เดี๋ยวจะเอามาแข่งแล้ว
อะไรนะคะ
ตามติดเตียง
แต่ละคน
วันนี้ถึง 20,000 ยัง
วันนี้ไม่ได้ลงเลยค่ะ ไม่ได้ไลฟ์อะไรเลย
ทำไมจะไม่ไลฟ์ ลงสองคลิปแล้ว
มาติดตามช่องตามติดเต็นท์กันเยอะๆ นะครับ
ว้าว
ช่องอะไรนะคะ
ทนายตั้มสิทธา
ช่องอะไรนะคะ
ตามติดเตียง
ตามติดเตียงเดี๋ยว
ตามติดเตียงเลยเหรอ
ตามติดเตียง อยู่ครับ อยู่ล่างเตียง
ไม่ใช่ใต้เตียงดารา ช่องอะไรนะคะ ลุงจิมมี่
เนี่ยก็ถาม ก็บอกแล้ว
เรื่องอะไรนะคะ
จิมมี่จริงบ้างไม่จริงบ้าง
ช่องใหม่ค่ะ
ใช่
ช่องใหม่
โอ้ ช่องเก่า นานแล้ว แก่แล้ว จะเกษียณแล้ว
ไม่ใช่ ลุงพลตั้งชื่อให้ใหม่ไง
ไม่ อันเก่าเลยนะนี่
เหรอคะ
อันเก่าเลยนะ เป็น แต่ตอนนี้เป็นเรื่อง จิมมี่เรื่องจริง อ๋อ เปลี่ยนให้ใหม่แล้วเนาะ
ป้าแตนไปไหนเนี่ย
แม่ละลูก
มีไปถ่ายจุด
บ๊ายบาย